ช่วงนี้นักเตะลิเวอร์พูลไปรับใช้ทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์นะคะ แต่ปรากฏว่าผลงานเนี่ยมันไม่น่าสนใจมากเท่ากับเรื่องนอกสนามค่ะทุกคนก็เบรกมาทีนะคะก็โดยเฉพาะเรื่องข่าวนักเตะลิเวอร์พูลที่ยังไม่ถูกต่อสัญญาออกไปด้วยนะคะ ทั้งเทรนต์ทั้งโมซาลาห์และเฟอร์จิลฟันไดจนวันนี้ยุว่าหลายคนน่ะเริ่มถอดใจแล้วว่าเราน่าจะได้ไม่ครบ แล้วหนึ่งในคนที่คาดการณ์ว่าจะไม่อยู่ต่อมากที่สุดคือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนค่ะ ข่าวแบ็คขวาเนี่ยมาเยอะมากๆเลย แล้วก็หนึ่งในรายชื่อที่หนาหูมากๆช่วงนี้ก็คือเจเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาของไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะคะที่เล่นให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ล่าสุดเนี่ยโอ้โห ทักทายพี่ๆเพื่อนๆ ที่มาจากลิเวอร์พูลทั้งเฟอร์จิลฟันไดไรอันกาเฟนแบชซึ่งไรอันกาเฟนแบชเนี่ยล่าสุดโรนัลด์คูมันตัดสินใจส่งกลับมายังลิเวอร์พูลแล้วนะคะเพราะว่ามองเรื่องปัญหาร่างกายที่ไม่ได้ฟิตมากพอบวกกับโปรแกรมของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่ไม่ได้เข้มข้นมากนะซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณในความกรุณาด้วยนะคะเพราะว่ากราฟเป็นกลางรับเบอร์หกคนเดียวที่เรามีแล้วตอนนี้เริ่มส่งผลอย่างเห็นได้ชัดแล้วหลังจากที่เขาได้รับโอกาสในการลงเล่นมากกว่าฤดูกาลก่อนถึงเกือบสามเท่าด้วยกันกับลิเวอร์พูลซึ่งยุ้ยเคยทำข้อมูลเอาไว้แล้วค่ะแบ็คขวาที่มีชื่อลิเวอร์พูลมากที่สุดวันนี้คือเชอร์มี่ฟริมปงแต่ถ้าเกิดเรามองลึกๆเข้าไปถ้าใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลเราจะรู้กันดีใครมีข่าวนานๆใครถูกโหมกระหน่ำเยอะๆสื่อเล่นเยอะๆมักจะไม่ได้มาลิเวอร์พูลค่ะมักจะมีข่าวกับนักเตะที่มีข่าวแค่วันสองวันเปิดปุ๊บมาปั๊บมีข่าวแป๊บเดียวแล้วมาเลยวันนี้มีหนึ่งรายชื่อที่น่าสนใจมากๆค่ะทุกคนดูมีความเชื่อมโยงดูมีความอเนกประสงค์ค่าตัวที่ว่า FSG เนี่ยน่าจะจ่ายได้รายชื่อนี้เป็นนักเตะเนเธอร์แลนด์ในวัย สิบแปด ปีเล่นอยู่กับเฟเยนูร์ดมีชื่อว่ากิวาโรรีดเป็นตำแหน่งแบ็คขวากิวาโรรีดนะวันนี้อายุ สิบแปด ปีนะคะเดี๋ยวสองมิถุนายนเนี่ยเขาจะอายุ สิบเก้า ปีโดยกิวาโรรีดเนี่ยเกิดในเนเธอร์แลนด์ค่ะแต่ว่ามีเชื้อสายซูรินามเติบโตในอัมสเตอร์ดัมนะคะก่อนย้ายมาอยู่กับโฟเลนดัมในปี สองพันสิบเจ็ด เข้าร่วมอะคาเดมี่ของสโมสรแล้วก็เคยเล่นให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดเยาวชนหลายครั้งติดทั้งทีมชาติ ยู สิบเจ็ด แล้วก็ ยู สิบเก้า ค่ะจริงๆเนี่ยข้อมูลน่าสนใจมากๆนะคะเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาเป็นหลักแต่สามารถเล่นแบ็คซ้ายได้เช่นเดียวกันสูงประมาณห้าฟุตแปดนิ้วค่ะหรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรยังมีโอกาสพัฒนาความสูงได้อีกเพราะว่ายังเป็นนักเตะดาวรุ่งโดยอาร์เนอร์เนี่ยนอกจากจะให้โอกาสเขาเล่นกับเฟเยนูร์ดแล้วนะคะก็เป็นคนที่ให้โอกาสของรีดเองลงเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกด้วยปรากฏว่าฤดูกาลนี้เนี่ยก็กลายเป็นตัวหลักของทีมนะคะแม้อายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นทำไปแล้ว หก แอสซิสต์ในลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์ค่ะเป็นสถิติสูงสุดอันดับสองในบรรดากองหลังของเอเรดิวิซีลีกฤดูกาลนี้มันเลยทำให้สปอตไลท์มันเริ่มส่องมาที่เขามากขึ้นเพราะอะไรนอกจากลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยล่าสุดสื่ออย่างสปอร์ตของบาร์เซโลนาเขาก็รายงานว่าบาร์ซ่าเองก็ให้ความสนใจอยู่เช่นเดียวกันทีนี้ถามว่าใครมีความจำเป็นมากกว่ากันบาร์เซโลนาเนี่ยเขามีตัวเลือกอยู่แล้วทุกคนเขามีชูสกุนเด้และเขาก็มีเฮกเตอร์ฟอร์ดที่เป็นผู้เล่นดาวรุ่งอยู่ในทีมแต่ตัดภาพมาที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีแค่คอนนอร์แบรดลีย์รายเดียวนะคะถ้ากรณีว่าเทรนต์ไม่อยู่แล้วมันเลยทำให้รายชื่อนี้เนี่ยตัดออกไป ไม่ได้เหมือนกัน จริงๆลิเวอร์พูลเนี่ยเคยสนใจลุตซาเรลเกรียทรูดาที่เป็นเพื่อนร่วมทีมของตัวรีดเนี่ยแต่ว่าจริงๆตอนนั้นเนี่ยเจ้าตัวเป็นเซนเตอร์นะคะที่ถูกโยกมาเล่นแบ็คขวา ตอนนั้นไม่มีใคร วันนี้รีดเองเนี่ยมาเติบโตในตำแหน่งแบ็คขวาแล้วเริ่มเฉิดฉายแล้วนะคะ แล้วทำให้รายชื่อของเกียร์ทรูดานี่ก็กลับไปเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็คแทนเหมือนเดิม ทีนี้ถ้าเกิดสไตล์การเล่นของกิวาโลรีดเนี่ยเป็นอย่างไรคะเจ้าตัวเคยไปสัมภาษณ์กับ อี เอส พี เอ็น ไว้ว่าการเล่นเกมรุกเป็นส่วนหนึ่งในคุณสมบัติที่ดีที่สุดของผม พยายามนำสิ่งนี้มาสู่ทีมเสมอ ผมเคยเป็นกองหน้ามาก่อน นั่นคือเหตุผลที่ผมมีเทคนิคและการเลี้ยงบอลที่ดี แต่อย่างไรก็ตาม โอเค เป็นนักเตะเกมรุกมาก่อน แต่พอเล่นรับเนี่ยก็เล่นได้ดี อย่างเช่นผลงานอันยอดเยี่ยมถ้าเกิดใครไปดูในเกมนี้ก็ได้ค่ะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะ ในเกมที่เจอกับราฟาเอลเลอาของเอซีมิลาน ก็ถือว่าเป็นตัวตึงอยู่ แต่มันก็เข้าใจแหละว่าทุกคนก็จะมีคำถาม จะดีพอไหม เรารีบประเมินเกินไปหรือเปล่าว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม ถ้าเราดูจากสเปคทั้งหมด สิบแปด ปี เล่นได้ทั้งขวาและซ้าย เป็นผู้เล่นที่เติมเกมรุกดี ทำไปแล้ว หก แอสซิสต์ โอเค คนอาจจะบอกว่า เอเรดิวิซีลีกเนี่ยมันอาจจะบอกอะไรไม่ได้ แต่เด็กคนนี้อายุ สิบแปด ปีนะคะ เราได้โอกาสเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจากยุคของอาร์เนอร์ถูกส่งต่อให้กับกุนซือคนใหม่ นั่นหมายความว่ารีดเองก็มีฝีเท้าที่ดีแล้วน่าจับตามองด้วยเช่นเดียวกัน สิ่งสุดท้ายสำคัญค่าตัวเท่าไหร่ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า FSG เราเป็นทีมที่ทำทีมจากตามความเป็นจริงนะคะ มูลค่าการตลาดปัจจุบันอยู่ที่ สี่ ล้านยูโร แต่เนื่องจากว่าสัญญาที่มีอยู่กับเฟนูถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ถูกคาดการณ์กันว่ามูลค่าอาจจะสูงไปถึง สิบ ล้านยูโร ก็สองเท่าจากที่ Transfer Market ได้ประเมินเอาไว้นะคะ แต่ว่าแหล่งอื่นๆนะบอกว่าสุดท้ายเราอาจจะจบกันที่ประมาณ ห้าถึงหกจุดแปด ล้านยูโรค่ะแต่ก็ไม่แน่นะ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะต้องมีเงื่อนไขต่างๆ หรือว่าสิ่งที่น่าสนใจ แล้วดูไม่ค่อยเป็นข่าวด้วย ไม่แน่อาจจะเอามาเป็นอะไหล่ก่อนแล้วถ้าเกิดมีโอกาสที่ดีก็อาจจะกลายเป็นหนึ่งในขุมกำลัง เพราะคนที่ตัดสายสะดือน้องเขาเนี่ยอยู่ที่ลิเวอร์พูลค่ะทุกคน บางทีบางรายชื่อเราดูแล้วก็เป็นไปไม่ได้ แต่พอเรามาดูความน่าจะเป็นแล้วก็น่าสนใจไม่น้อย ถ้าเกิดเราเทียบกับบริบทกับความเป็น FSG นะคะ เราเคยว่า FSG มาแล้วว่าไปเอาใครมาเนี่ยอาร์เนอร์ เราดูวันนี้ที่อาร์เนอร์คุมทีมสิคะ หลายๆอย่างที่เราว่า FSG ไว้เยอะ เราเคยว่าชมัคเค่ไปเนี่ย สุดท้ายออกมาก็โอเคทุกคนนะ ถึงแม้ว่าวินาทีแรกเราจะถามว่าใครอ่ะ คนนี้ใครอ่ะ ก็ตามที ทุกคนว่ารายชื่อนี้พอเป็นไปได้ไหมคะ?